หรือบางท่านก็อาจจะบอกว่าชีวิตนี้เหมือนการแสดงละคร อย่างที่ใครนะที่บอกว่าชีวิตคือละคร โอมาคายัมใช่ไหมชีวิตคือละคร แล้วก็ท่านอากาศดำเกิงท่านก็มาเขียนนวนิยายมีชื่อที่เราจำกันอยู่เดี๋ยวนี้ ละครแห่งชีวิต
ครับ
ชีวิตคือละครละครแห่งชีวิตรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตเป็นละคร เราทั้งหลายนี่คือผู้แสดง
ใช่ครับ บนเวทีใหญ่
แต่เวทีนี่มันกว้างมากมันเวทีโลกไอ้เวทีที่เราไปดูละครนี่มันก็จำกัดเนื้อที่เพียงไม่กี่เมตรใช่ไหมคะแต่ไอ้เวทีโลกนี่มันกว้างมาก เพราะฉะนั้นเวทีละครเนี่ยมันเพียงไม่กี่เมตรมันก็มองทางหนีทีไล่กันได้ แต่เวทีโลกนี่สำหรับผู้ที่ใช้ตาเนื้อตาเนื้อสองตาเนี่ยที่จะมองตามธรรมดามันก็เห็นอะไรอย่างที่เห็นเห็นต้นไม้ก็นี่คือต้นไม้ เห็นทรายก็นี่คือทรายเห็นคนก็นี่คือคนเห็นแมวก็นี่คือแมวเห็นอะไรก็เป็นไอ้นั่นตามที่ตาเนื้อมันเห็นแต่สิ่งที่สมมติ แต่อันที่จริงแล้วเพราะเวทีชีวิตนี่มันกว้างกว้างมากเหลือเกิน กว้างอย่างมหัศจรรย์มันจึงต้องใช้ตาพิเศษ ตาที่จะประกอบด้วยสติสมาธิปัญญา จนสัมปชัญญะด้วยคือความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกขณะเลยถ้าหากว่า พร้อมอยู่ด้วยอย่างนี้การแสดงละครก็ย่อมจะต้องได้ตุ๊กตาทอง ย่อมต้องได้รับรางวัลเป็นดาราเยี่ยมใช่ไหมคะเพราะมีความสำเร็จของชีวิต แต่ความสำเร็จของดาราบนเวทีชีวิตเนี่ยกับความสำเร็จของดาราบนละครเวทีสมมุติ รางวัลนั้นเหมือนกันไหมคะ
ไม่
รางวัลที่ได้รับเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ต่างกันยังไงคะ
ก็ <coughs> ถ้าเราดำเนินชีวิต บนบนโลกแห่งชีวิตนี้
หมายถึงว่ารางวัลที่ได้รับน่ะเหมือนกันไหม
ได้ดี อ๋อ
คะไม่เหมือนไม่เหมือน ถ้าหากว่าเป็นดาราก็อย่างที่เขามีการมอบรางวัลใช่ไหมรางวัลดาราที่แสดงเก่งน่ะก็จะได้มาเป็นอะไรเป็นตุ๊กตาทองหรือว่าเป็นรูปเมขลาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นรางวัลที่ได้รับน่ะเป็นวัตถุพอได้มาผู้แสดงก็ภาคภูมิใจ ใหญ่โต แล้วก็ค่าตัวก็เพิ่ม แต่ว่าสำหรับดาราชีวิต ที่ประสบความสำเร็จรางวัลที่ได้รับคืออะไร
ความสุขทางใจ
ความสุขความสงบความเยือกเย็นผ่องใสเพราะฉะนั้นจึงไม่เหมือนกัน ทำไมแล้วก็ถ้าจะว่าไปมันอาจจะเป็น รางวัลที่ยากมากเลยใช่ไหมกว่าจะได้นะทำไมถึงยาก เชื่อว่า คงทราบกันดีเพื่อนที่นั่งอยู่ที่นี่ทราบดีว่ารางวัลนี้ยากมาก ต้องได้มาด้วยความกล้าหาญอาจหาญอย่างยอดเยี่ยมเลย ที่จะคว้าไอ้รางวัลของความสงบ เพราะรางวัลนี้ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีกรรมการตัดสิน แล้วก็ไม่มีกองเชียร์ เพราะว่าผู้ที่จะได้รางวัลอย่างนี้ต้องเป็นผู้ที่มองเห็น มองเห็นแล้วว่าชีวิตนี้คืออะไร แล้วก็มองเห็นด้วยว่าสิ่งที่ชีวิตต้องการนี้คืออะไร แล้วก็วิธีที่จะแสวงหานั้นคือจะทำได้อย่างไร มันจึงไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นรางวัลของความสงบใจ นี่แหละคือรางวัลของผู้ที่ประสบความสำเร็จบนเวทีโลก เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าชีวิตคือการแสดงละคร เราทุกคนก็มีบทบาท มีบทบาทตามที่สมมุติกัน เพราะฉะนั้นผู้ใดที่แสดงแล้วรู้สึกว่าพอใจในบทบาทของตน อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เป็นสุข นั่นก็คือมีความรู้สึกว่าได้แสดงละครอย่างเต็มฝีมือความสามารถ และรางวัลที่ได้รับอยู่ทุกขณะนั้น คือความสุขสงบใจที่มีอยู่ที่แรกก็น้อยๆ แล้วต่อไปก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นรางวัลที่มีค่าเหลือล้นอย่างไม่มีสิ่งใดจะเปรียบได้
อิจฉาท่าน
วันนี้อิจฉาทำได้ไหม
อิจฉาท่านที่ปฏิบัติได้แล้ว
มีใครหวงห้ามไหมฮะ ไม่มีใครหวงห้ามเลย และการที่จะแสวงหารางวัลอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องทิ้งบ้าน ทิ้งครอบครัวทิ้งการงาน ถ้ารู้จักวิธีเท่านั้น ก็สามารถจะรับรางวัลเช่นนี้ได้ทุกแห่งทุกหนเลย เพราะฉะนั้นก็วันนี้เราก็เห็นจะพูดกันได้เพียงแค่นี้ว่าชีวิตคือหน้าที่ หน้าที่ที่ต้องหาความสงบใจ เพื่อชีวิตนี้จะได้ดำรงอยู่อย่างแช่มชื่น ให้คุ้มค่าแก่การที่เกิดมา